ตื่นเช้ามานะครับ ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งเปิด Discord นะครับ แล้วเราก็มาดูในเกม Announcement ใน Discord ยู บี จี หรือของ Drawing Sum นะครับ เขาบอกว่า Update will be post tomorrow ก็คือ เฮ้ย อัปเดตอะจะฉันจะโพสต์ในวันพรุ่งนี้นะ ก็คือเขาโพสต์ไว้เมื่อวานนะครับ เราก็ดีใจนะครับที่ว่า เฮ้ย วันนี้จะมีอัปเดตเว้ย ก็คือวันจันทร์นะครับ อันนี้เขาโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ พอเลื่อนลงมานะครับ นี่อัปเดตไอ้ส่วนนี้มาในส่วนของ map แล้วพอเราเข้าไปใน map ยังไม่มีการอัปเดตนะครับ ยังไม่มีการอัปเดตในส่วนนี้ ขอโทษด้วยนะทุกคน ฉันใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทำอันนี้ เลยลืมทำส่วนที่เหลือของการอัปเดต Drawing Sum ทำไมทำแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าโอเคดังนั้นบอกตรงๆเลยนะ การอัปเดตนี้มัน delay จริงๆ ขอโทษ แล้วก็มีการปรับ balance เข้ามานะครับ ก็คือ Hog นะครับโดน nerf นะครับในเรื่องของอ่าระยะการโจมตีนะครับก็คือ range นั่นเอง ต่อไปนะครับ Corkscrew นะครับเรื่องของการฟื้นฟูนะครับก็ถูก nerf นะฮะส่วน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยถูกเพิ่มถูก buff ความเร็วนะครับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับต่อไปนะครับผมพวกสไตล์การ dash เร็วเนี่ยพวก Chronos Hello Freedom เนี่ยมีการปรับลด iframe ลงเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับอัปเดตครั้งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยแถม delay ด้วย เรียกง่ายๆว่าบิดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอัปเดตครั้งต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็พี่พี่ป๊อกจะมาตามเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตใน ยู บี จี นะครับผมในระหว่างที่รออัปเดตนะครับในช่องพี่ไพ่ป๊อกก็มีคอนเทนต์อื่นๆที่รอให้ติดตามกันอยู่นะครับนอกเหนือจากแมมมวยยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บิดอีกแล้ว